สาธโวเม
ที่วัดสระแก้วตำบลพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดสระบุรีพลตำรวจโทพิทักษ์จารุสมบัติประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพร้อมด้วยพลโทสมชายชัยวนิชยาผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและนายทวีพานิชหานนท์ประธานบริหารบริษัททรัพย์อนันต์ไบโอแมสได้นำข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนพ่อค้าคหบดีประชาชนพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์วัดสระแก้วร่วมพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นประดิษฐานณบริเวณลานวัดสระแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีโดยมีพระเทพปริยัติมุนีเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีพระราชธรรมเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้านำพระภิกษุร่วมสวดบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและบรรพบุรุษของสยามประเทศพร้อมเจริญพระพุทธมนต์ทั้งนี้พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้าที่อัญเชิญประดิษฐานที่วัดเขาแก้วตำบลพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีมีขนาดเท่าองค์จริงที่อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่โดยมีผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ในการก่อสร้างและอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเพื่อให้ประชาชนได้รำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลแก่ประชาชนในพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษในสมัยรวมพลกู้ชาติ
เกยังมุนิลวัจนะ